โคราชสงกรานต์คึกคักนะคะพ่อเมืองนำประชาชนตักบาตรพระสงฆ์ขอพรคุณย่าโมย้ำเล่นสงกรานต์อย่างสุภาพตามประเพณีไทยค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมากว่า500คนใส่เสื้อลายดอกสีสันสวยงามค่ะร่วมกันประกอบพิธีสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์และร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน50รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวอวยพรให้ผู้มาร่วมงานว่าขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางด้วยความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ดูแลบุตรหลานในการออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ให้ระมัดระวังแล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสุภาพตามประเพณีไทยค่ะ
ด้านนางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีความคึกคักเป็นอย่างมากหลายพื้นที่ทั้งในส่วนของจังหวัดอำเภอและส่วนของอบจ.ได้มีการจัดงานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตามนะครับสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยปีนี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนมีความสุขกับครอบครัวเดินทางปลอดภัยและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานสงกรานต์ที่โคราชค่ะ
ครับ